สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่าสิขึ้นผักขี้เหล็กแกงแลง
กินได้กินขางบ่ยาย เอา
บ่คมเบิ่งมันมันบ่หั่นนะ โอ้ มาใส่ผู้เฒ่าเก็บผักขี้เหล็กโอ้ย ใส่แรงงานผู้เฒ่าเก็บผักขี้เหล็ก
อย่าจมอย่าจม จมแล้วลงมา
บ่ล่ะ จะสิขึ้นบ่
บ่ขึ้นแล้วก็ขึ้นโลด
เปลี่ยนกันขึ้น
ว่าหลายอย่าเก็บมันข่อยมาหลาย
จะสิไหมข่อยบ่
เอ้ยไม่เนี่ยมื้อแลงเอาขึ้นเทิงๆเออ ขึ้นไปอีกเอาอีกละสองสามยอด อีก เออ เหยียบตรงกลางเล็ก <coughs> ใหญ่มันขึ้นไปเออโป้งเอาแต่ยอดสูงๆละ ลงมาบัด ทำเป็นยานคือ ขาสั่นเที่ยเที่ย
โอ้ย เบิดแล้วบ่
ละ
พอแล้วบ่ โอ้ย
ยอดนี้ว่าเอาวะนี่
ไหน โอ้ยพ่อกระโดน
แม่นบ่ว่านผักขี้เหล็กแดง
โอ้ย ปิดก่อนพี่น้อง เอาก็หูดใส่กระตามือเลยเขาขานเก็บกลางมันพี่น้อง ขานเมียนอีก หูดกับโกกมันเลย
กินจะเป็นขวดนั่น เอาหมูก็เงียบ
เอามันนอน
กินแล้วก็นอนฟันหมูอีกที
มันลูกน้อยเด้
โอ้ยที่เขียวอีแถวแก้วกล้วยแก้วกับบุกหงไม่เดียวบุกหงแล้วจ้อนจอดเดียวไป หัวยี่ปูหัวยี่ไข่ หอนมันเขียวขวดคาไข่ ที่ดาผักแก้ว
ยอดอ่อนๆ เฮ็ดน้อยๆเข้มๆพี่น้องจักถ้วยหนึ่ง แกงหลายบ่แซ่บ
มันเหี่ยวกำลังจะเป็นอะไรแก
บ่อยาก
เนี่ย ปลูกอะไรมันไม่กิน
เกิดเป็นมือหาแต่แนวกิน เงินบ่หาหาแต่แนวกิน ชีวิตยายแก้วบ่เฮ็ดหยัง กินอย่างเดียว มีก็กินบ่มีก็กิน เป็นคือกันบ่พี่น้อง มีก็กินบ่มีก็กินคือเก่า เกิดมากิน กินแล้วก็นอน ต้มบัวบัวบัวข้าวเดียวก็จืด อันดับแรกต้องไปจี้หนังก่อน สายหนังภาพยนตร์ฟิล์ม
นี่นะมันเปื่อยได้เลยนะ
ต้ม เที่ยเดียว
เปื่อยมันดีเลยมันจะกินเห็นมาบานเป็นเชิงก็ยัง เป็นน้องไง แล้วก็เที่ยวง่ายแค่แต่เรื่องจริง ที่กลางมันถามดูเกือบไม่ดีไม่ไปไปเลย
โอ้ย กิ่งลงไปเนาะ
เฮ้ยไปดีมัน มันคือพอดีแท้
ขาดสิเจ็บบ่ยากเดะ
นี่ดิ
โอ้ยมันก็แหลมปานนั้นเจ้าก็สิก็จั่งว่าเจ้าห่านหั้นแหละ
ทอดเกือบอันนั้นนี่ทอดเข้าไปเป็น เครื่องของมือคนนี้ขึ้นไป
มันลึก เจ้าบ่เห็นนี่
บ่เดียวอยู่กลางมันทาง
บ่เห็นเจ้าคือเหยียบเถิก
เออ ยอมเป็นไร
<laughs> มันอยู่ทางไส
โอ้แม่นี่นี่นี่ นี่ นี่มันว่างอยู่สินี่
เศษไม้บ่มันไปบ่
เออ อุ้ย แล้ว
อิหยัง
อยู่ครับ แต่พอดีดำๆ ไม่หยัง
บ่เห็นเด้
ขี้โคใหญ่
แนมบ่เห็น
นั่นคือสาดยางนั่น สาดน้ำมันนั่น เบิ่งนั่น อยู่กลางนั่น
มันบัง อันนี้มันบ่เห็น
เดี๋ยวลุกขึ้นเบิ่งยังไง ลุกขึ้นเบิ่งสักวัน
เนี่ย
นั่น นั่น ดูนี่เร็วๆ
แหย่ใหญ่พี่น้อง หลายโพดแหย่อยู่นำสวนน่ะ
ดูสาดดำๆ น่ะ ผ้ายางดำๆ ดูผ้ายางดำๆ หน้าสวนน่ะ
ไปต้มกันจ้า หูดแล้วแล้ว แกงแล้วจ้ะพี่น้อง หูดหนังยั่วๆ ใส่ดอกอัน ดอกบักอือนำ พ่อใหญ่ลาวปลูกอยู่เทิง แต่แซ่บบ่จ้า หนังใส่บ่หลายดอก ใส่หลายมันก็บ่แซ่บ ต้มน้ำเดียวก็จืด ถามมาเบิ่งตอนมันสุกจ้า แกงขี้เหล็กยั่วๆ แต่แซ่บบ่จ้า มาเด้อ แล้วจ้า พี่น้องจ๋า ใส่หัวหอม ผักอีตีนำ ผักอีตู่ หอมบ่พี่น้อง หอมทะลุจอเลย แกงขี้เหล็กยั่วๆ มากินนำกันนะจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ต้มไก่แล้วนะให้หมา
ฟดอั่วๆ เลยพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อ หากพี่น้องทุกคนผู้ใหม่และผู้เก่าที่เข้ามาติดตามและมารับชม สวัสดีค่ะ